ใช่ เจ้าลืมไปหมดจริงๆนั่นแหละ
เมื่อครู่อุตส่าห์เป็นห่วงว่าท่านจะเสียใจคิดว่าปลอบท่านยังไงดี แต่ท่านกลับล้อข้าเล่นๆ
ข้าก็อยากลืมให้หมดเหมือนกัน แต่เสียดายที่ลืมไม่ได้ ลืมตาก็กลัดกลุ้ม หลับตาก็กลัดกลุ้ม เจ้าถูกสหายทรยศ ข้ายังจะยกสัจธรรมมาพูดให้เจ้าฟังเพื่อปลอบใจเจ้า ตอนนี้มาคิดดูข้านี่น่ารำคาญจริงๆ
ไม่หรอกนะ ข้ากลับอยากทำเหมือนที่ท่านเคยทำ พูดอะไรสักอย่างปลอบใจท่าน
摘下斜阳做我的心脏，对着天地做我的翅膀。若命运不仁，也莫怪我。
ข้าสอนยิงธนู ตอนที่ข้ายิงธนูจะมีสมาธิมาก ขจัดความฟุ้งซ่าน วางความกลัดกลุ้มลงได้
如孤帆
จะลองดูไหม
ข้าเป็นผู้บัญชาการสามกองทัพ
红颜长啸，
อยู่ใต้หนึ่งคนอยู่เหนือนับหมื่น มีลูกน้องนักแม่นธนูมากมาย
花落。
ต้องให้เจ้ามาสอนยิงธนูด้วยเหรอ
มือธนูอันดับหนึ่งแห่งจินซิ่วสอนด้วยตัวเอง โอกาสมีไม่บ่อย ถ้าหากไม่อยากเรียน ก็ช่างเถอะ
อย่าไป
情却被你牵长，
ข้าอยากเรียน
梦想。涟漪荡漾，融开你，满载心上。你眉心的光，是我最最偏爱的那一种盛放。我心中银河月亮，千远路遥，你在身旁。就不辞别的，就能含泪将我不忘。
ที่ที่ลูกธนูพุ่ง คือที่ใจมุ่งหมาย
ที่ที่ลูกธนูพุ่ง คือที่ใจมุ่งหมาย
ใช่ ไม่ต้องคิดอะไร คิดแต่เป้าหมายของท่าน
ในใจข้า มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว
若命运不仁，也莫怪我惊慌。以为此生如孤帆流浪，却恰送你风烟长啸。
เป้าหมายอะไร
仿若一阵昙花落我眼眶。我今涟漪荡漾，融开心肠，满载心上。你眉心的光，是我最最热爱的那一种盛放。我心金河月亮，千远路长，你在身旁。就不辞别
ท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง บอกให้ท่านนอนพักผ่อนให้ดีๆไม่ใช่เหรอ
นอนไม่หลับเนี่ย
งั้นในเมื่อมาแล้วทำไมถึงไม่เรียกข้า
กลัวรบกวนเจ้า แล้วเจ้าล่ะ ดึกขนาดนี้ยังไม่นอนอีกจะไปไหนเหรอ
เป็นห่วงว่าท่านจะนอนไม่หลับ เลยคิดว่าจะไปดูท่านหน่อย
迷失在谎言里，寻觅着你，哪怕荒无边际，可否相离？黑夜中，我会望绝望你，一就像一滴泪，怎会驱散回忆？你我默念。
ท่านตื่นแล้วเหรอ
อืม
ตอนที่ท่านหลับ พูดละเมออยู่ตลอด
ข้าพูดอะไรเหรอ
ไม่บอกหรอก สิ่งดีๆข้าจดจำไว้หมดแล้วส่วนสิ่งไม่ดีข้าช่วยลืมแทนท่านไปแล้ว
ข้าคงไม่ได้ละเมอพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเจ้าใช่ไหม
งั้นยิ่งบอกไม่ได้ใหญ่เลย ข้าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมากนะโดยเฉพาะกับท่าน
จะเอาแต่แค้นข้าเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วความแค้นต่อคนอื่นข้าลืมไปหมดแล้ว แต่กับท่านข้าจะไม่มีวันลืมเด็ดขาด ท่านก็เหมือนกัน
หมายความว่าอะไร
ท่านก็ต้องแค้นแค่ข้าเท่านั้น ความเจ็บปวดที่คนอื่นทำกับท่านอย่าเก็บไว้ในใจเด็ดขาด แล้วก็อย่าเอามาทำร้ายตัวเองด้วย
เจ้าหัวเราะอะไร
นึกถึงสุภาษิตไม่กี่ประโยค หวีครั้งที่หนึ่งไร้กังวล หวีครั้งที่สองไร้โรคภัย
หวีครั้งที่สามคู่รักปลองดอง
พอได้ยินท่อนหลังนี่ก็รู้เลยว่าท่านแต่งขึ้นเองใครจะรักใคร่กลมเกลียวกับท่านกัน
รอข้าแก้แค้นให้เสด็จแม่เสร็จ เราก็จะเป็นคู่รักปรองดอง รักใคร่กลมเกลียวไปตลอด
ดี
แม่นางอีเซียว แม่นางอีเซียวอยู่ในห้องไหม เมื่อคู่เข้าไปหาองค์ชายที่ห้องของเขาเขาไม่อยู่ท่านรู้ไหมว่าเขาไปไหนเขามีธุระด่วนนิดหน่อยเออเออ เออเออ
มาหาข้ามีอะไร
อ๋อไม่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 มีอะไร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวองค์ชาย จะอย่างไรข้าก็ยังมีเรื่องเล็กน้อยอยู่บ้างอะ กองทหารเฟิ่งรวมพลพร้อมกันที่หน้าประตูเมืองแล้วเซินโกพาพี่น้องจากหน่วยฉงฉีกลับมาหมดแล้ว
รู้แล้ว บอกให้เซินโกไปรอข้าที่ห้องตำรา
ขอรับ ไม่ต้องรีบนะ